ผมไม่คิดว่าจะได้รับเชิญ เพราะว่าผมอายุมากแล้ว บางคนก็พูดว่า ผมไม่มีไฟแล้วไปประจุใหม่ก็ไม่ได้แล้ว แต่ที่ผมรับเชิญก็เพราะว่า สนิทสนมกับ ผู้ตรวจ การแผ่นดินทั้งสามท่าน แล้วก็เห็นว่า องค์กรนี้ น่าจะเป็นประโยชน์ ผมก็ ตัดสินใจรับเชิญ คิดว่า ลองดูอีกสักครั้งหนึ่ง เพื่อพิสูจน์ตัวเองว่า ยังไหวไหม ก็ ยินดีที่ได้มา พูดให้ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายฟังในวันนี้ คุณผานิช บอกผมว่า อยากให้เปิดประชุมแล้วก็บรรยาย พิเศษ ผมก็ขอ คุณผานิชว่า ผมพูดไปพร้อมๆกันก็แล้วกัน คุณผานิชก็ยินยอมก็ตกลงกันได้ ก่อนที่ผมจะพูดถึงเรื่อง ที่ผมตั้งใจจะมาพูดนะครับ ก็อยากชมเชย สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ที่ได้จัดงานวันนี้ขึ้นมา นอกจากครบรอบ 12 ปีแล้ว ชื่อของงานเนี่ย มีความสำคัญ คุณผานิชใช้คำว่าหัวข้อหลัก เรื่องจริยธรรมค้ำจุนชาติ ฟังแล้วก็ มีความหมายมาก เมื่อพูดถึงจริยธรรมนี่ ผมมีความเห็นส่วนตัวว่า เราจะต้องพูดอีกคำหนึ่งคือคำว่าคุณธรรม ถ้าพูดสองคำนี้ไปพร้อมๆกันแล้วก็ จะมีความสมบูรณ์ของความหมาย มีความสมบูรณ์ของ เรื่องราวของเรา แต่ผมจะขอพูดเรื่องนี้ในตอนท้าย คุณพานิชใจดีมากบอกผมว่า จะพูดเรื่องอะไรก็ได้ ผมก็ คิดว่าเรื่องที่ผมควรจะพูด และผมได้ไปพูดหลายแห่งพอสมควรนะครับ ก็คือเรื่องที่ผมพูดเสมอๆว่า เกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ประโยคนี้ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายในห้องนี้อาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้ว ขอคุยนิดนึงว่า ประโยค ที่ว่าเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ผมเป็นคนคิดเอง คิดตั้งแต่ อยู่ที่ตึกไทยคู่ฟ้า แล้วก็ มาพูดให้สาธารณะ ได้ยิน เมื่อ 23 ปีมาแล้ว ผมเคยไป ปาฐกถาเรื่องนี้ครั้งแรกเมื่อพ.ศ. 2542 ที่โรงแรมโคสะ จังหวัดขอนแก่น เดี๋ยวนี้ผมก็ยัง พูดประโยคนี้อยู่ ชอบพูดประโยคนี้ แล้วก็อ้างถึงอยู่เสมอ ผมชอบพูดประโยคนี้มากๆแต่ผมคิดว่า คนชอบฟังคงไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่ ประโยคที่ ผมพูดนี่ครับ ถ้าจะอธิบายกันก็อาจจะอธิบายได้ สองวิธีด้วยกัน วิธีที่หนึ่งก็คืออธิบายอย่างสั้น แล้วก็วิธีที่สองก็คืออธิบายอย่างยาว ผมขอเริ่มด้วยอธิบายอย่างสั้นก่อน ว่าการตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน หมายความว่ายังไง การตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ก็คือการทำความดี เพื่อให้แผ่นดินมีความสงบ คนในแผ่นดินมีความสุข ช่วยกันสร้างคนดีในแผ่นดิน จนเรามีคนดี มาก เหลือเกิน จนกระทั่งต้องเบียดเสียดเยียดยัดกัน อีกประการหนึ่งของความหมายสั้นๆก็คือว่าการไม่ทำความชั่ว ไม่ทำให้แผ่นดินมีปัญหา ไม่ทำให้คนในแผ่นดินเดือดร้อน ท่านผู้มีเกียรติครับ การทำความดีและการไม่ทำความชั่วเนี่ย ทั้งสองประการที่ผมกล่าวมานี้ เฉพาะคนดีเท่านั้นถึงจะทำได้ คนไม่ดีทำไม่ได้ เฉพาะคนดีเท่านั้นที่จะทำได้ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ทำยากมาก แต่คนดีทำได้ การทำความดีนี่ คนไม่ดีทำไม่ได้ครับ แต่ผมขอเรียนท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายว่าการทำความดีเนี่ยแม้แต่ทำยากแต่ก็ทำได้ แต่มีสิ่งหนึ่งซึ่งยากกว่า ก็คือการรักษาความดีที่ทำให้คงอยู่กับผู้ทำตลอดไป จนกระทั่งตาย อันนี้ ค่อนข้าง ยากที่สุด มีหลายคน เคยทำความดีให้ปรากฏ จนกระทั่ง ได้รับการยกย่องสรรเสริญ ได้รับความศรัทธา แต่ในที่สุดก็ไม่สามารถรักษาความดีที่ตนทำไว้ได้ น่าเสียดายมาก ถ้าจะอธิบายกันอย่างยาวนะครับ การตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน พอจะพูดเป็นข้อๆได้ดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ อันนี้ ไม่ต้องการคำอธิบาย เพราะว่าทุกคนเข้าใจ ข้อสอง ต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเสียสละ และ จงรักภักดี อันนี้ก็ไม่ต้องมีคำอธิบาย เพราะว่า ทุกคนเข้าใจแล้ว ข้อ3นี่ คงจะต้อง ชี้แจงกันนิดหน่อย ผม ชอบพูดกับ เพื่อนๆและผู้ใต้บังคับบัญชา อยู่เสมอๆและปฏิบัติอยู่เสมอๆว่า คนที่เป็นผู้บังคับบัญชา ต้องประพฤติ ปฏิบัติตน ให้เป็นตัวอย่างที่ดี แก่ผู้ใต้บังคับบัญชา เป็นนายคนต้องมีความเมตตาครับ เป็นคนไทย ต้องมีความเป็นไทย มีความเป็นธรรม เป็นนายคนจะต้องมีแต่รับ ขอโทษผมพูดผิดขอโทษอย่างยิ่งเป็นนายคนต้องมีแต่ให้ รับไม่ได้ รับได้อย่างเดียว คือรับความทุกข์ ความลำบากยากเข็ญ ของคนอื่น เอามาพิจารณาแก้ไข เหมือนอย่างที่ คุณผานิชคุณศรีราชาและคุณประวิตรกำลังทำอยู่ ผมได้ทดลองใช้อย่างนี้มาแล้วได้ผลดีมากครับ ข้อ4เมื่อผมอยู่ที่ตึกไทยคู่ฟ้า ผมเชื่อว่า ปัญหาของชาติบ้านเมืองของเราที่ เป็นปัญหาสำคัญที่สุด ปัญหาหนึ่ง ก็คือความยากจน เพราะฉะนั้น เราจะต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ด้วยการช่วยกันหาหนทาง ขจัดปัญหาความยากจนในบ้านเมืองของเรา ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายในที่นี้ คงจะมี หลายคนที่มาจากภาคอีสาน ผมเคยรับราชการอยู่ทางภาคอีสาน4 ปี ผมไม่เชื่อว่าผมจะพบ คนที่ไม่มีเงินเลย สักบาทเดียวในกระเป๋า เป็นเรื่องจริงครับ แต่ถ้าผม ตอบเขาไม่ได้ ผมจะแนะนำเขาว่า ไปอ่านพระบรมราโชวาทและพระราชดำรัสเถอะ อาจจะมีคำตอบอยู่ในนั้น ข้อ 6ครับ ผมคิดว่าพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชน หรือภาคไหนๆก็ตามก็ต้องทำงาน ผมว่า เราต้องทำงานให้คุ้มค่า คุ้มเวลา และ คุ้มความเป็นคน ไอ้ที่เขาผมใช้คำว่าคุ้มความเป็นคนเนี่ย น่าจะเข้าใจได้ง่ายว่า เกิดมาเป็นคน จะต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ผมใช้วิธีทำงานซึ่งผม ยึดถือมาโดยตลอดว่า ทำงานต้องมีสามอย่างคือต้องยึดถือสามอย่างคือให้มีความสะดวก เรียบง่ายและก็ประหยัด ถ้าท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย จะนำไปใช้ ลองดูก็ ผมคิดว่าน่าจะได้ประโยชน์ ข้อ 7ครับ การตอบแทนบุญคุณแผ่นดินจะต้อง ดำรงวัฒนธรรมไทย ท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมก็นั่งอยู่ที่นี่ ท่านก็เป็นคนดำรงวัฒนธรรมไทย ผมเชื่อมั่นว่าการดำรงวัฒนธรรมดำรงรักษาวัฒนธรรมของไทย ก็คือการรักษาชาติบ้านเมืองของเรา มีเรื่องวัฒนธรรมของเราที่ พวกเราจะรักษาได้ง่ายๆไม่ต้องไปถึงกับ ฝึกการเล่นโขน หรือเรื่องยากๆอื่นๆ อย่างวัฒนธรรมของเรา เรื่องการละเล่นท้องถิ่น ของภาคใต้ของภาคกลางของภาคอีสานของภาคเหนือ การพูดภาษาถิ่น ภาษาถิ่นเป็นภาษาที่ คนถิ่นนั้นรักและหวงแหน และเป็นภาษาที่มีเสน่ห์มากนะครับ ผม ขอพูดตรงๆว่า เราไม่ควรจะเห่อฝรั่ง ไม่ควรจะลอกเลียนฝรั่ง ลอกเลียนจนไม่เหลือความเป็นไทยเลย ก็น่า เสียดาย เสียดายความเป็นไทยของเรา ข้อที่8นะครับ ข้อนี้ เป็นความเห็น ส่วนตัวของผม ผมเห็นว่าพวกเรา ที่เป็นผู้ใหญ่ ต้องถือว่า เป็นหน้าที่และความรับผิดชอบของเรา ที่จะดูแล ยุวชน เยาวชน ที่ผมใช้คำว่า ต้องยอมถือว่าเป็นหน้าที่และความรับผิดชอบ เพราะผมเห็นว่าความสำคัญ ของเด็กๆเนี่ย เป็นความสำคัญของชาติบ้านเมืองของเราด้วย ไม่มีบัญญัติไว้ที่ไหนแล้วครับ ลองถามคุณศรีราชานักกฎหมายว่าในรัฐธรรมนูญมีไหมก็ไม่มี เพราะเมื่อไม่มีบัญญัติไว้ เราก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ถืออย่างนั้นก็ได้ แต่ผมคิดว่า ถ้าเรา มุ่งที่จะตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน เราก็ต้องยอมถือว่าเป็นหน้าที่ของเรา ถ้าท่านทั้งหลายไม่ถือ ก็ไม่มีกฎหมายลงโทษไม่มีบัญญัติไว้ที่ไหนว่า จะมีโทษอย่างไรแต่ผมคิดว่า มันเป็นหน้าที่โดยตรงเป็นหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบดูแล ให้แกเติบโตขึ้นมาเป็นคนดีของชาติบ้านเมืองให้ได้ ข้อ 9ครับ ซึ่งผมเรียนว่าผม ขอพูดทีหลัง ก็คือเรื่อง จริยธรรม และคุณธรรม ผมขอเรียนว่า คนดีเท่านั้นที่จะรักจะมีคุณธรรมและมีจริยธรรม ท่านผู้เกียรติทั้งหลายคงเปิด พจนานุกรมของราชบัณฑิตสถานแล้วนะครับ ถ้าเปิดแล้วจะพบว่า คำ นิยามของคำว่าคุณธรรมและจริยธรรม ในพจนานุกรมซึ่งเราจะกำลังใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ ไม่ค่อยมีความชัดเจนเท่าไหร่หรอก แต่เมื่อคุณพานิชกรุณาให้ผมมาพูดเรื่องนี้ผมก็เลยไป ศึกษาหาความรู้ ท่านผู้เกียรติทั้งหลายคงรู้จัก ผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อ ศาสตราจารย์กาญจนานาคสกุล ศาสตราจารย์กาญจนานาคสกุลนี่เป็นราชบัณฑิต มีความเชี่ยวชาญภาษาไทย มากที่สุดคนหนึ่งของประเทศของเรา ผมก็ไปคุยกับท่านแล้วก็ ขอคำชี้แจงจากอาจารย์กาญจนา ผมก็ได้รับฟังการชี้แจง ผมไม่ได้คุยเองให้ คุยทางโทรศัพท์แล้วท่านก็ส่งไอ้ เรื่องราวต่างๆมาให้ผม ผมพอจะสรุป เรื่องของคุณธรรม และจริยธรรม ตามที่อาจารย์กาญจนา เป็นคนชี้แจงให้ผมฟังได้ดังนี้นะครับ ผมขอเรียนย้ำอีกทีว่า คนดีเท่านั้นถึงจะมีคุณธรรมและจริยธรรม และเราจะต้องพูดสองคำนี้พร้อมๆกันถึงจะได้ความ สมบูรณ์และชัดเจนยิ่งขึ้น มากที่สุด อาจารย์กาญจนา เขียนถึงสองเรื่องนั้นดังต่อไปนี้นะครับ คุณธรรม หมายถึง ความดีครับ ความดีที่มีอยู่ในใจ ของคน หรือของตนก็ได้ ทำให้ผู้มีคุณธรรมประพฤติดี ปฏิบัติดี คุณธรรมเป็นธรรมะ ที่ควบคุมจิตใจของคน ให้คิดให้พูด ให้ทำแต่สิ่งที่เป็นคุณ คือเป็นผลดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นผลดีต่อผู้อื่น อาจารย์กาญจนา พูดต่อไปว่า คุณธรรมเป็นความรู้สึกนึกคิดที่อาจเกิดขึ้นเอง หรือได้จากการอบรมสั่งสอนของพ่อแม่ ครูอาจารย์ ศาสนาและสังคม ความรู้สึก นึกคิดนั้นเมื่อยึดมั่น ก็จะเป็นคุณธรรมฝังอยู่ในจิตใจ แล้วอาจารย์กาญจนาก็ ชี้แจงเพิ่มเติมซึ่งผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์ถ้าผมอ่านให้ฟังจะเสียเวลาเป็นนิดเดียว ท่านบอกว่าคนที่มีคุณธรรม จะต้องทำและจะต้องไม่ทำดังต่อไปนี้ จะต้องซื่อสัตย์สุจริต จะต้องคิดดีพูดดี ทำดี คิดตรงพูดตรงทำตรง ไม่พลิก พลิ้ว ไม่พลิกพลิ้วในการพูดและทำ จะมีเมตตาช่วยเหลือผู้ตก ทุกข์ได้ยาก ต่อไปนี้สิ่งที่ ผู้มีคุณธรรมจะต้องไม่ทำก็คือหนึ่ง จะไม่เบียดเบียนผู้อื่น จะไม่คดโกง แม้ว่าจะไม่มีผู้รู้เห็น จะไม่เอารัดเอาเปรียบ จะไม่รังแกข่มเหงผู้ที่อ่อนแอกว่าหรือผู้หญิง ใครเป็นผู้หญิงโชคดี จะไม่ฉ้อราษฎร์บังหลวง และ จะไม่ประพฤติทุจริต คุณธรรมในตรงกับภาษาอังกฤษว่า virtue ทีนี้ อาจารย์กาญจนาอธิบายถึงเรื่องคำว่าจริยธรรม จริยธรรม หมายถึง ความประพฤตินะครับ ความประพฤติ ทางกายและวาจา ที่แสดงออกถึงธรรมะที่มีอยู่ในใจ อาจารย์กัญจนาชี้แจงว่า เมื่อกี้ผมพูดหลายครั้งขอพูดอีกทีว่า คนดีต้องมีทั้งคุณธรรมและจริยธรรม จริยธรรมมักหมายถึงการปฏิบัติในทางดี บางครั้งจะใช้ควบคู่ไปกับคำว่า ศีลธรรม ซึ่งเป็นหลักให้คนประพฤติดี ควบคุมกายและวาจาไม่ให้เบียดเบียนกัน ไม่ลักทรัพย์ไม่หลอกลวงกันเป็นต้น อันนี้คือคำอธิบายของ อาจารย์กาญจนาผมคิดว่าท่านชี้แจงได้ชัดเจน เพราะฉะนั้นพอเราพูดถึง เรื่องคุณธรรมและจริยธรรมนี่เราก็พอจะเข้าใจได้ว่า จริยธรรมเนี่ย บังคับได้แต่กายวาจาบังคับใจไม่ได้ ส่วนคุณธรรมนะ บังคับใจความดีที่มีอยู่ในใจ ผมขอเรียนอีกครั้งว่า คุณธรรม คือเรื่องของใจ จริยธรรมคือเรื่องของกายและวาจา แต่ใช้บังคับไม่ได้แต่บังคับด้วย มโนธรรมคืออะไรท่านทั้งหลายก็คงทราบดี มโนธรรมก็คือ การรู้สึกผิดชอบชั่วดีแยกความชั่วจากความดีได้ นั่นคือมโนธรรม พระสยามเทวาธิราช จะปกป้องคนดี และสาปแช่งคนไม่ดี สาปแช่งคนทรยศต่อชาติบ้านเมือง ให้พินาศไป นั่นคือความเชื่อของผม ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็ขึ้นอยู่กับ จริยธรรมและคุณธรรมของท่าน ครับ ผมขอหยุดการบรรยาย แต่เพียงเท่านี้ แล้วก็ ขออนุญาตเปิดการสัมมนา ขอให้การสัมมนา ได้ผลดี เป็นประโยชน์ต่อ สังคมต่อชาติบ้านเมืองของเรา ขอยกย่อง สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน และขออวยพรให้การสัมมนาได้ผลดี ตามที่ ตั้งวัตถุประสงค์ไว้ ขอบคุณมากครับ